งานบ้านหลังนี้ตอนนี้เสร็จไป 80-90% แล้วครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม นี่เดี๋ยวผมพามาชมบ้านหลังนี้ครับผม โอ้โหทุกคน ตอนนี้งานเสร็จไปเกือบจะ 100% แล้วนะครับ ถือว่าออกมาแล้วสวยงามมากเลยทุกคน มาผมพามาดู ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านงานไม้จริงนะครับ บ้านขนาดหน้ากว้าง6 เมตร ลึกลงไป 8 เมตรเลยนะครับ เป็นบ้านที่แบบผมเคยพามาชมหลายรอบหลายแบบแล้วแหละนะ คือจริงๆแล้วหลังก่อนหน้านี้ผมก็เคยพามาชมแล้ว แต่ว่าหลังนี้นะครับเป็นงานออเดอร์หลังใหม่นะครับ ซึ่งมีลูกค้ามาสั่งจองไว้นะครับ งานบ้านหลังนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ทำให้ลูกค้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทำลูกค้าก็มาจองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ ตอนนี้งานของลูกค้าก็เสร็จไปเกือบจะ 100% แล้วนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูก่อนที่บ้านจะไปส่งนะ ตอนนี้งานสีงานอะไรก็ลงไป 2 รอบแล้วนะครับ ในส่วนของงานไม้งาน built-in ต่างๆ ไฟต่างๆ เสร็จไป 100% แล้ว เหลือแค่ในส่วนของเก็บรายละเอียดเก็บสีพื้นใส่กระจกใส่กรอะไรต่างๆนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยทุกคน ดูลวดลายต่างๆ ไม่ผิดหวังเลยนะ หลายๆคนที่ติดตามเพจผมติดตามช่องทางของผมนะครับ ติดตามช่องทางบ้านน็อคดาวน์ by PSD ก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วแหละนะสำหรับบ้านทรงนี้สไตล์นี้ หลังนี้ก็ทำออกมาแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าถ้าสั่งทำใหม่จะตรงปกไหมนะครับ จะยังเหมือนเดิมไหมโอ้โหมาดูสิครับทุกคนนี่ หลังนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับลวดลายต่างๆ ก็ยังสวยงามก็ยังคงเหลือเหมือนเดิมนะครับ นี่ โอ้ไปพาไปดูบนตัวบ้านกันว่าบนบ้านเป็นยังไง ชมรอบๆบ้านประมาณนี้เนาะโอ้โห ไม่ผิดหวังนะครับ งานทุกอย่างออกมาเป๊ะเหมือนเดิมนะครับลวดลายต่างๆ ก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิม นี่หลังนี้นะครับ แต่ว่าหลังนี้ลูกค้าก็จะปรับแบบหน่อยนะลูกค้าก็จะปรับแบบเป็นแบบบ้าน1ห้องโถง1ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำรวมนะ นี่ขึ้นมาด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของโซนระเบียงหน้าบ้านนะ ระเบียงหน้าก็จะมีม้านั่งนะครับ มีม้านั่งตกแต่งลวดลายเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ มีม้านั่งฝ้าต่างๆ ก็เป็นฝ้า ตกแต่งลวดลายแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นระเบียงเหมือนกันนะ มีม้านั่งมีระเบียงขนาด2 เมตรอยู่ตรงนี้ นี่ นั่งเล่นหน้าบ้านได้นะ ไฟอะไรต่างๆ ระบบไฟฝ้าหลุมต่างๆ ก็มีให้ครบหมดแล้ว นี่แต่ลูกค้าก็ปรับนะครับนี่ปรับตัวนี้ให้มันเป็นกระจกนะครับ แล้วก็จะทำตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับ นี่ไปดูในห้องโถงซิเป็นยังไงโอ้เหลืองานพื้นนะอย่างที่บอกนะครับ เหลืองานพื้นกับเก็บสีรอบสุดท้ายนะครับ พื้นยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ลงสีนะครับนี่ ฝ้าต่างๆ ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นฝ้าหลุมแบบนี้นะนี่จะเป็นโซนห้องโถง หลังนี้มีประตูหลังออกด้วยนะครับ หลังนี้มีประตูออกด้านหลังลูกค้าจะไปต่อเติมทำหลังบ้านเพิ่มนะนี่เป็นประตูชุดบานเลื่อนนะครับ ออกหลังบ้านได้ ห้องน้ำตอนนี้ก็เสร็จถือว่าเสร็จ 100% แล้วนะครับ ติดสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะ ห้องน้ำเราก็จะมีสุขภัณฑ์มีฝักบัวมีชักโครกมีอ่างล้างหน้าแบบนี้ให้ครบพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ช่องระบายอากาศระบายแสงมีให้นะ ระบบไฟติดให้เรียบร้อยนะครับ ในห้องน้ำ ส่วนในห้องโถงฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ นี่ประตูห้องนอนก็จะมาอยู่ในห้องโถงนะ ห้องนอนโอ้โหทุกคน สวยงามดูฝ้าซะก่อน ดูการตกแต่งลวดลายฝ้าต่างๆ ใส่ไฟต่างๆ ให้สวยงามมากทุกคน เออโอ้โหใครได้หลังแบบนี้ไป ซึ่งอยากบอกเลยว่าหลังนี้ราคานี้แบบถือว่าเกินคุ้มเลยนะครับ เกินคุ้มคุณภาพบ้านนี่อย่างบอกเลยว่าเกินราคาแน่นอนใครได้หลังบ้านได้บ้านแบบนี้ได้ราคาตอนนี้โปรโมชั่นตอนนี้อยู่ถือว่าโคตรคุ้มเลย ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับเป็นมีหนึ่งห้องน้ำในตัวแต่ว่าสามารถเข้าได้สองฝั่งนะ นี่ฝั่งห้องนอนก็สามารถเข้าจากฝั่งนี้ได้เลยนะไม่ต้องไปรบกวนในส่วนของฝั่งห้องโถงนะเราอยากเข้าเป็นส่วนตัวไม่อยากผ่านไปห้องโถงฝั่งนู้นก็เข้าฝั่งนี้ได้นะครับ โอ้โห นี่ยังไม่100%นะยังไงฝากติดตามไว้เลยเมื่อ100%แล้วยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้มีลูกค้ามีเจ้าของเรียบร้อยนะ เดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไปในช่วงของกลางเดือนนี้แล้วนะใครอยากไปดูบ้านตัวอย่างก็ แวะมาดูบ้านตัวอย่างกับเราได้นะบ้านหลังนี้ถ้าใครสนใจนะครับทางร้านนะครับนี่ออปชั่นครบๆแบบนี้อย่างที่ผมบอกว่าได้ราคานี้คุ้มแน่นอนนะทางร้านเราขายในราคา 390,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร 093 496 8035 ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ